สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมา พูดเกี่ยวกับว่า หลังสอบเสร็จ อ่าหลังสอบเสร็จก็ ให้ทำอะไรบ้าง ไม่ ไม่เหมือนของพี่ซอฟนะแต่ว่า จะเปลี่ยนแบบของพี่ซอฟนิดนึง นะก็ของพี่ซอฟก็จะเป็นแบบว่า ไม่ให้ทำหลังสอบส่วนอิงนะก็จะทำแบบว่า หลังสอบเสร็จให้ทำอะไรก็ตอนเราไปดูกันเลย วิธีที่หนึ่งนั่นเองเราก็จะต้อง เสร็จปุ๊บก็ ถ้าที่ดีที่สุดถ้าเราเด็กเรียนนะก็ มั่นใจว่าให้โทรหาพ่อหาแม่ก็ให้พ่อแม่มารับก็จะดีแน่นอน สำหรับ เออแป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนโฉมแป๊บหนึ่ง สำหรับคนที่อยากจะไปไหนก็ไปได้แต่ พยายามขอผู้ปกครองไปให้ได้ที่ดีที่สุดนั่นเอง ถ้าผู้ปกครองไม่ให้ไปก็ พยายาม ไม่ต้องไปขอผู้ปกครองมากผู้ปกครองอาจจะเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากให้เราไปมากเพราะว่าอาจจะแบบว่า กลัวแบบว่าเราหลงอะไรประมาณเนี้ยส่วนคนไหนนะที่พ่อแม่อนุญาตก็มั่นใจให้ไปกับ เพื่อน มั่นใจให้ไปกับเพื่อนดีกว่าเพราะว่า ถ้าเราไปกับเพื่อนเนี่ยสมมติเราไปแค่คนนะถ้าเกิดเราโดนจับ ก็จะไม่มีใครรู้แล้วคนอื่นๆก็ จะรู้แต่ว่าจะแจ้งความได้ไหมมันก็อยู่ที่แต่ละคนว่า จะมีลักษณะนิสัยดีหรือเปล่า ส่วนถ้าเกิดคนไหนมีเพื่อนไปเยอะๆเนี่ยก็ดีเลยเพราะว่าถ้ามีคนไปเยอะเนี่ย ก็จะยิ่งโทรแต่ละคนได้เลยก็อย่างเช่น มีอยู่ประมาณห้าคนมีโทรศัพท์อยู่สามคนอีกไม่มีคนโทรศัพท์อีกสองคน นั่นก็หมายความว่าซึ่งเป็นการที่ดีที่สุดแล้วที่ มีโทรศัพท์อยู่สามเครื่องนั่นเองก็ถ้าหลังสอบเสร็จเนี่ย อิงจะไปไหนไหมก็ไปไปคลังใหม่นั่นเอง ซึ่งคลังใหม่เนี่ยอยู่แถวๆโรงเรียนเลยส่วนป หกเนี่ยก็จะไป เอิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ เดอะมอลล์ใช่ แล้วก็ป หกเทอมสองแล้วก็จะไปเทอร์ไมเทอร์มินอล ยี่สิบหกหรือไม่ก็เท่าไหร่นี่แหละ เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะมั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งเป็นการที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากจะมีความสุขกับเพื่อนๆแต่ว่าคนไหนที่ อาจจะอยากไปนอนเล่นเกมนอนเล่นบ้านก็ แนะนำ ให้อยู่ที่บ้านหรือไม่ก็ นอนเล่นเกมหรือไม่ก็นอนก็ได้สมมุติถ้าเกิด ไม่มีเวลาอยากจะทำอะไรก็ ถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆนะนอนไปเลยสอบเสร็จนอนเลยปล่อยมันไปไปเลย ก็ดีที่สุดแล้วปล่อยมันไปนะ ก็สำหรับ วันนี้นะก็จะมาพูดถึงเรื่องแค่นี้นะ อุ๊ย ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง หลังสอบเสร็จ ให้ทำอะไรนั่นเอง แต่ของพี่ซอฟหลังสอบเสร็จไม่ให้ทำนั่นเองส่วนของอิงนะจะเป็นหลังสอบเสร็จให้ทำนั่นเองเย้ คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย อุ๊ย แว่นร่วง บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายและก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ INKKUNG CHด้วยนะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย